ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับรถปีห้าแปดนะครับ รถใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ครับดูรูปภายนอกก่อนครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมถือว่า เอ่อชุดสีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวย ครับผมรถใช้น้อยครับผมมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ นะครับอย่าไปยึดติ เอ่อภาษีหกห้านะครับใช้ยาวๆเลย ยางหน้าหลังยังเต็มนะครับรถใช้น้อยนะครับใช้ไปหมื่นกว่าโลเอง รถดีครับ ภาษีหกห้านะ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูอ่าดูดูก่อนครับดูก่อนครับ ดูไมค์ครับ ใช้ไปหมื่นหกนะครับนี่ฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฮะไม่ต้องบิดครับสตาร์ทกด เนี่ยฮะสตาร์ทแบบนี้ วัดรอบขึ้นปกตินะครับนี่ เครื่องเดินเบานิ่งๆเงียบๆเลย ราคาไม่แพงครับผม ราคาวันนี้ ถึงสิ้นเดือน ถึงตอนไหนก็ได้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรมาได้ครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย สองทับสอง หมู่หนึ่งนะครับอำเภอแม่สาย เครื่องข้างในใส่กิ๊กเลยนะครับนี่ฮะดูน็อตน็อตยังใส่อยู่นะครับ รถใช้ได้สบายๆนะครับ นี่ฮะเดินเบานิ่งๆเลยภาษีหกห้านะ นี่ฮะเดินนิ่งๆเลย อ่าสนใจโทรมาได้ครับผมครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ